ภูนุชนะคะ น้องดีเซนค่ะ คนต่อไปนะคะ เด็กหญิงสุภานันท์ Patumorathai ค่ะ น้องแพรวาค่ะ
ก็เนี่ยที่มันเป็นใบแจ้งหนี้มา เป็นใบแจ้งหนี้มาจากไฟฟ้าแล้วเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมจากการไฟฟ้าเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ขนาดนี้เลยมันอาจจะน้อยกว่านี้นิดนึงอาจจะเกินนี้หน่อยนึงไม่ที่
ต่อไปค่ะ เด็กหญิงยานิดาสื่อเจริญค่ะ น้องมาตาค่ะ
ได้เลยเรื่อง ก็ จริงๆแล้ว ตามรถ800 น่าจะ เพราะฉะนั้น
ต่อไปนะคะ เด็กหญิงชาริสาจันละครค่ะ
ได้ ตามราคา
น้องปอปอค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย ในทางของ ปี เขาเรียกว่าตอนนี้เราเสียอบตอยู่ อบตมันออกบ้านเลขที่ให้เราก่อน
ต่อไปค่ะ เด็กหญิงจิดาภาเตชะรุจิราค่ะ น้องดิวค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวคุยให้ ขอให้มีบ้านเลขที่เพราะว่าคือไฟฟ้าเนี่ยต้องเข้าใจอย่างนี้ไฟฟ้าทำงาน
ต่อไปนะคะ เด็กชายวริศรุ่งเรืองค่ะน้องอูค่ะ
ไฟฟ้า ที่ ทำเสร็จถึงจะมาต่อไฟไม่ใช่ไฟฟ้าที่ว่าคุณมีบ้านเลขที่คุณก็ต้องจ่าย ก็แค่นั้นเองเออ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กชายเบนจามินเงินอุดมไพศาล น้องฟีฟ่าค่ะ
เขาจะ
ต่อไปนะคะ เด็กหญิงสิรินรัตน์ประเสริฐคุณากรน้องกุ้งกิ้งค่ะ
ไม่ต้องอะไรหรอกเพราะว่าถูกไหม เรา ที่แนะนำตลอดว่าสุดท้ายเนี่ยไอ้ช่างคนนี้จะเสีย เพราะว่าคือเราก็จะต้องไปยกเลิกไอ้ตัวมาออกชั่วคราว แล้วก็เหมือนกับว่าติดตั้งแล้วไฟถาวร
ต่อไปค่ะเด็กชายแทนคุณสิริเรืองค่ะ
ทีนี้พอชั่วคราวถาวรไม่ใช่เขาบังคับแบบว่า
น้องคุณค่ะ
แล้วก็ ไม่ใช่ มันก็คิดอีกทีอ่ะ ฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าตรงเนี้ยเราจะเสีย2ต่อ นะครับ ก็จะได้เซฟไปอีกประมาณนึง
ต่อไปนะคะ เด็กชายจิตพิสุทธิ์ระเบียบค่ะ น้องนนท์ค่ะ
เขาเปลี่ยนแผนที่อยู่แล้วถึงเวลาก็เรามีใครมาแข่งไฟฟ้าไหม ไม่มีจบก็คือต้องใช้เขาถ้าไม่งั้นคุณก็ไม่ต้องมีไฟ คนไหนคนที่อยากมันก็อยู่ได้
ต่อไปนะคะ เด็กชายวีรินทร์รุ่งวรพันธ์ค่ะ น้องเจนค่ะ
เวลาก็เก็บแค่นั้นเอง ถึงเวลาก็เก็บไม่มีแจกไม่แจก กำหนดการเดินไฟบ้านเราประมาณ4 บาท4 บาท บาท
ต่อไปค่ะ เด็กชายปกภูมิกำแพงแก้ว น้องฟูฟูค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวได้ไปช่วยพ่อเลี้ยงต่อ พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงผู้ใหญ่ นั่นผู้รับเหมา
นั่นผู้รับเหมาก็มีพูดไปก่อนปูน
ต่อไปนะคะเด็กหญิงขวัญปวีบุญยกนกน้องเบลค่ะ
มันของเขาอ่ะเราไม่อยากพูดอะไรมาก มันก็ ตรงนี้บางทีก็ คนมีความคิด ทุกคนมีความคิดของตัวเอง
ต่อไปนะคะ เด็กชายปฏิมากรรอดสนน้องเซฟค่ะ
อาจจะน้อยกว่านี้แต่ว่ายังไงก็ต้องมี6-7 หมื่นอย่างน้อยนะ
นี่ขนาดมันเป็น
ต่อไปนะคะ เด็กหญิงพรกมลยิ้มทโชติน้องหยกค่ะ
เรื่องว่าถูกจ่ายจริง
อืม
ไม่จ่าย
ไม่ได้
ขอบคุณนะคะลูก
จ่ายก็ไม่ได้วันนี้จ่ายก็อีก2 อาทิตย์
ต่อไปค่ะ เด็กชายเชิดพลเพชรตาลน้องอ่างเปาค่ะ
มันมีบ้านเราอยู่แล้วบ้าน แต่ว่า เราก็ ช่วยเจ้าของที่ดิน
ต่อไปค่ะ เด็กหญิงอิชยาสร้อยร่าน้องป๊อปอายค่ะ
แต่การไฟฟ้าไม่
ต่อไปนะคะ เด็กชายธนวัฒน์ศรีรัตนพงษ์น้องมอสค่ะ
ถ้าไม่ครบแล้ว เดินไปคนละ
ถ้าเรื่องเดินไฟฟ้า
ต่อไปค่ะ เด็กหญิงกัญญารัตน์ผู้แสงประเสริฐน้องทีมค่ะ
ยกเลิกยกเลิกก็ แล้วไม่ไปเอาเงินคืนมันก็เยอะ คือสมมุติเรายาบัตรเนี่ยเราทำมิเตอร์เดินใหม่ เรามีค่าค้ำประกัน เรียกว่า เนี่ยตรงเนี้ยไฟฟ้ามีเงินเนี่ยตรงเนี้ยเป็นหมื่นล้านเป็นหมื่นล้าน
ต่อไปนะคะ เด็กชายพรอนันต์จันฝากน้องกาฟิลค่ะ
ยากยาก
ห้องเอราวัณผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา